สวัสดีค่ะ ขอพบกับช่องธารา ชาแนล สำหรับช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงความสุข ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มีอยู่ที่เดียวกัน คือใจ อย่าหาทรัพย์ภายนอก จนลืมสุขภาพร่างกาย เพราะเวลาสบายจะไม่มีร่างกายที่จะดีใจกับความสำเร็จ ช่องธารา ชาแนล จะมาให้ความรู้ข้อคิดคติดีๆ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน โปรดกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หากเป็นข้อคิดวิทยาทานในการนำไปใช้ในการใช้ชีวิต เป็นสิ่งที่ดี ก็ขอให้ท่านได้นำไปใช้ อนุโมทนาบุญในคติที่ได้พูดไปนี้ด้วยนะคะ คนจนบอกว่ามีเงินจะมีความสุข คนรวยบอกว่ามีเวลาแล้วจะมีความสุข คนพิการบอกว่าถ้าเดินได้แล้วจะมีความสุข คนตาบอดบอกว่าถ้ามองเห็นจะมีความสุข คนขอทานบอกว่าแค่มีข้าวกินก็มีความสุขแล้ว คนป่วยบอกว่าถ้ามีชีวิตรอดไปได้ก็มีความสุข ทุกคนได้ฟังไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ เชื่อว่าทุกคนต้องมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตอยู่บ้างสักเล็กน้อย วันนี้เรามีเงินมีเวลา เดินได้มองเห็น มีข้าวกิน และยังมีลมหายใจอยู่ จงใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ ธารา ชาแนล ต่อไปจะมานำเสนอเรื่องชีวิต ชีวิตเลือกร้อนหรือเย็น การเรียนรู้ดี ชีวิตต้องคิดปลูก รู้จักถูกหรือผิดชีวิตเปลี่ยน เลือกเส้นทางวางคิดชีวิตเพียร อาจวนเวียนเส้นทางการวางตัว ปรับชีวิตก่อนครูสอนสั่ง สร้างความหวังความดีไม่มีชั่ว จิตย่อมเย็นเห็นว่าไม่น่ากลัว เย็นเป็นรั้ว ครอบจิตชีวิตงาม ถ้าเลือกร้อน ซ่อนเงื่อนจิตเปื้อนฝุ่น ย่อมไร้บุญครอบตัวกันรั้วหาม ชีวิตร้อนซ่อนงำอย่าทำตาม ไร้ซึ่งความจริงใจมอบให้คน คำพูดดีมีค่า ศรัทธามั่น พูดสร้างสรรค์คิดดีย่อมมีผล ปฏิบัติจัดวางเพื่อสร้างตน รวยหรือจนตามความดี เมื่อทำผิดคิดร้ายทำร้ายจิต ด้วยความคิดสุดโต่งเชื่อมโยงที เห็นแก่ตัวกลัวกล้าแล้วพาที คนเช่นนี้ชอบเลวลงเหวกัน ร้อนหรือเย็นเห็นทางอยู่ข้างหน้า อยากไขว่คว้าอะไรเก็บไปฝัน เลือกทางผิดจิตใจ เผาไหม้พัน ร่มเย็นนั้นความดีไม่มีตาย ธรรมะ ช่วยสอนใจช่วยขัดใจชีวิตของเรา ให้สบายใจผ่อนคลายในสิ่งที่หนักอยู่เราได้ปล่อยวาง ชีวิตนี้เป็นได้สองอย่าง คือชีวิตร้อนหรือชีวิตเย็น ชีวิตร้อนเพราะทำผิดพูดผิดคิดผิด นี่คือชีวิตร้อน ถ้าเราทำถูกคิดถูก พูดถูก มันก็จะเป็นชีวิตเย็นให้เรา ฟังแล้วนำไปคิดไต่ตองดูนะคะ เรื่องสุดท้ายวันนี้ธารา ชาแนล จะมาพูดถึงเรื่อง เส้นทางของชีวิต มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก วิบากกรรม คือกรรมที่เราเคยสร้างมา มันจึงเข้ามาสอนให้เรา รับรู้ว่านี่แหละ คือผลกรรม การกระทำที่ผ่านมา ถ้าเราอยากหลุดพ้น เราต้องทำกรรมใหม่ คือการเปลี่ยนพฤติกรรมและผลของกรรมใหม่ จะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตเรา มันก็เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ พอมันโดนเพลี้ยกัดกิน เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งใบ เพื่อให้มันผลิใบใหม่ เรากับธรรมชาติก็เหมือนกัน ต่างกันตรงที่เรามีความคิดเป็นของตัวเราเอง เป็นนายความคิด และเป็นนายตัว